สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่สนใจในระบบเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็อิเล็กทรอนิกส์ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสท่องเว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาท่องเว็บอีกแล้ว เพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้จักที่มาที่ไปของแบรนด์ต่างๆ วันนี้ผมได้นำแบรนด์นะครับ แบรนด์ เอ็น พี อี และก็ My เอ็น พี อี นะครับ ที่พวกเราเป็นรู้ที่รู้จักในวงการเครื่องเสียงกลางแจ้งในวงการ พี เอ นะครับ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยือนหรือว่าไปขออนุญาตเข้าเยี่ยมชมเขาหรอกนะครับ ก็คือเราก็ มาในลักษณะปาปาลัชชี่ <laughs> นะครับ เพราะว่าการที่เราค้นสืบค้นโดยที่ไม่มีการนัดหมายมันก็เป็นผลดีอีกอย่างหนึ่ง ก็คือมันเป็นรูปแบบของจริงๆนะครับ รูปแบบของเอ่อความจริงที่ไม่มีการปรุงแต่งนะครับก็แต่ก่อนถ้ากล่าวถึงเครื่องเสียงหรือว่า power amp เนี่ยเราก็จะนึกถึง เอ็น พี อี Music ตุลานัทประดิษฐ์เจริญอะไรประมาณนี้ก่อนในอันดับต้นๆนะครับ ซึ่งในแต่ก่อนมันก็มีไม่มากนักนะครับ ในแบรนด์ของ เอ็น พี อี เนี่ยแต่ก่อนก่อนที่เขาจะมี My เอ็น พี อี นะครับเขาก็จะเริ่มต้นนะครับที่ผมรู้จักนะครับมี Power Amp นะครับ Power Amp โอ้เยอะมากนะครับ หลายรุ่นหลายหลายขนาดนะครับ หลายรุ่นหลายขนาดนะครับ Power Amp ในตระกูล เอ็น พี อี เนี่ยแล้วก็ช่วงหลังมาก็จะมาเป็น My เอ็น พี อี ที่โมเดลต่างๆ มากมาย นอกจาก Power Amp แล้วเราก็ยังมีที่ใช้บริการอยู่ก็จะ มีคุณภาพดีอย่างที่ตัวที่แจกไปก็มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์นอกจากมิกเซอร์แล้วก็ยังมี Power Mix อีกมากมายนะครับ เรามาดูที่ Power Amp นะครับสำหรับเครื่องเสียง พี เอ นะครับ พี เอ ก็คือเครื่องเสียงกลางแจ้งทั่วไปเนี่ยนะครับ เจ้าตัว เอ็น พี อี ก็ยังมีออกมาเป็นซีรีส์อยู่นะครับ หลายซีรีส์นะครับ ตัวใหญ่ๆ หนักๆ คนที่ชอบหนักๆ ใหญ่ๆ นะครับ เอ็น พี อี เนี่ยโอ้โหหนักแน่นอนครับ ผมใช้มาหลายรุ่นแล้ว ตัว C Series เนี่ยโอ้โหยกทีหนักมาก นะครับ แต่ก็อุ่นใจนะครับ เขาบอกว่ายิ่งร้อนยิ่งใช้ยิ่งดึกยิ่งดัง <laughs> นะครับ ช่วงหลังเขาก็ออกมาเป็นอ่า My เอ็น พี อี นะครับ My เอ็น พี อี นี่ก็ยิ่งโอ้โห มีตั้งแต่ ร้อยวัตต์ไปยันพันกว่าวัตต์นะครับ นะครับ My เอ็น พี อี นี่ก็ออกมา อ่ามีตัวที่ เบาๆก็มีนะครับอ่ามี หนึ่ง ยู ก็มีนะครับเนี่ยตัวล่างๆเนี่ยก็มีเป็น หนึ่ง ยู นะครับ ก็ รูปลักษณ์ก็ทันสมัยสวยงามนะครับ ทีนี้ในด้านของมิกเซอร์นะครับอันนี้ หน้าลายของเขาเนี่ยผมเรียกหน้าลายนะครับ power mixer เนี่ย มี power amp มี mixer เนี่ยเขาเป็นที่นิยมกันในท้องตลาดมากนะครับ ทั้งเป็นรูปแบบของ line mixer หรือว่ามิกเซอร์ทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นค่อนข้างจะนิยมนะครับ ถ้าหน่วยราชการเนี่ยส่วนมากเขาจะเห็นเห็นเยอะมากเลยนะครับเจ้า เอ็น พี อี เนี่ย หน้าลายเนี่ยนะครับในหน่วยราชการเนี่ยเห็นเยอะมาก ส่วน power mix นะครับ ก็ในร้านอาหารก็นิยมนะครับ ผมว่ามันจะเป็นที่ยี่ห้อเขาคือแบรนด์เขาออกมาที่ ราคาเขาไม่สูงมากนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกันมานมนานนะครับ ในนามของ เอ็น พี อี นะครับไม่ว่าจะเป็น My เอ็น พี อี หรือ เอ็น พี อี นะครับ รูปลักษณ์เขาก็สวยนะครับอย่างเช่น Power Mix เขาเนี่ยก็ส่วนมากเขาจะมาเล่นในร้านที่เป็นโฟกซองหรือไม่ก็ ร้านอาหารที่ใช้ดอก พี เอส สิบห้า นะครับ ทีนี้มาดูในด้านของตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงเขาก็ เขาก็ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยเฉพาะตู้ที่ใช้กับ Power Mix Line Power Mix ตัวที่ใหญ่ๆนะครับ ก็จะนิยมใช้ในห้องประชุมนะครับติดข้างผนังนะครับ และก็ตัวที่ผมเห็นเยอะมากเลยนะครับคือ ตู้ลำโพงคาราโอเกะนะครับตู้ลำโพงคาราโอเกะ ส่วนตู้ พี เอส ก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตู้ sub bass เขาก็ผลิตนะครับตู้ sub bass อาจจะเห็นตัวใหญ่ๆอยู่นะครับ คนที่ชอบแบรนด์เนมนะครับแต่ราคาไม่สูงมากนะครับเขาก็จะเลือกใช้ เอ็น พี อี กันเนื่องจากว่าสิ่งแรกแหละที่เราคิดถึงมันเป็นยี่ห้อที่แบบว่ามันติดหูเหมือนโตโยต้าเนี่ยโดยเฉพาะตู้ตู้ตู้คาราโอเกะเนี่ยนิยมกันมากนะครับเพราะราคาเขาก็ไม่แพงนะครับผมเองก็ยังยังซื้อมาไว้เลยนะยังซื้อมาติดร้านอยู่เลย นะครับตู้คาราโอเกะ เอ็น พี อี เนี่ยเสียงเขาก็ใสเสียงดีนะครับตู้สิบนิ้วแปดนิ้วของเขานะครับก็มาพามารู้จักนะครับส่วนตัว สำนักงานเขานะครับ โชว์รูมโชว์รูม โชว์รูมที่เราเห็นก็นั่นแหละครับอยู่คลองถมนะครับบริษัทที่โชว์รูมที่ใหญ่โตนะครับหาง่ายนะครับอยู่หลังกระทรวง ไปทางหลังกระทรวงก็เจอเลยนะครับ เอ็น พี อี เนี่ยก็ข้างในก็มีแอร์เย็นมีพนักงานบริการ มีพนักงานบริการแนะนำอย่างดีเลยนะครับผมก็ เข้าไปโฉบ รับแอร์เย็นๆหลายครั้งนะครับเคยไปซื้อขาไม้ <laughs> เคยไปซื้อขาไม้ตั้งแต่ยังไม่ทำ YouTube นะครับเคยไปซื้อขาไม้เพราะว่าณัฐพงษ์นี่เขาไม่ได้ขาย อย่างเดียวนะครับเขาขายระบบ คอน sumer ระบบไฟฟ้าระบบอุปกรณ์โอ้เยอะแยะนะครับ หลากหลายนะครับเขาไม่ได้ผลิตแค่เครื่องเสียงนะครับ ก็แต่ว่าผมเอามาลงเฉพาะเครื่องเสียงนี่เพราะว่าอ่าเราเป็นช่องให้ความรู้เกี่ยวกับ ระบบ พี เอ นะครับเราจึงค่อยๆทยอยสืบค้นแนะนำหาบริษัทต่างๆที่ผลิตและก็จำหน่ายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ พี เอ ทั้งหลายแหล่นะครับมาให้พี่น้องเราได้รู้นะครับได้รู้ก่อนตัดสินใจอะไรไปหลายๆอย่างนะครับมีเท่านี้นะครับมาฝากกันวันละเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามันยาวมันจะเบื่อนะครับในการดูในการรับชมเนี่ยมันจะเบื่อคลิปของเราจึงเน้นอยู่ที่ประมาณห้านาทีหกนาทีเท่านั้นเองนะครับเท่าที่สมองเรารับได้แล้วก็ฟังรู้เรื่องฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม